นี่นะครับก้าวเข้าไปเป็นไอดอลในวงการเพลงเกาหลีใต้หรือว่า K-Pop ได้สำเร็จอีกคนหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับน้องลูกหนังศีตลาครับลูกสาวคนเล็กของคุณตั้วศรัณยูแล้วก็คุณเปิ้ลหัทยาที่นอกจากงานโมเดลแล้วเนี่ยเจ้าตัวยังมีการซุ่มซ้อมเป็นเด็กฝึกเพื่อเตรียมเดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปของวงการ K-Pop อีกด้วยครับ ล่าสุด ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับค่าย จี แอล จี หรือว่า Grandline Group ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่ากำลังเตรียมเดบิวต์ไอดอลวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่ของเกาหลีอย่างวง H ไฮคี ครับซึ่งหนึ่งในสมาชิกของวงก็คือสาวลูกหนังนี่แหละที่เตรียมเดบิวต์ในชื่อศีตลานะครับวง H ไฮคี เนี่ยเป็นวงที่มีคอนเซปต์ Hip Proud Chic ครับมีสมาชิกทั้งหมด สี่ คนได้แก่ชินยอง เยจิน ซึงฮยอนครับแล้วก็น้องลูกหนังซึ่งน้องลูกหนังนะครับเป็น member ต่างชาติคนเดียวในวงเลยแล้วก็เป็นพี่ใหญ่สุดด้วยสามารถพูดได้ถึง สี่ ภาษาเลยนะครับคือไทยเกาหลีอังกฤษแล้วก็จีนครับมีทักษะด้านการร้องและการแรปแถมยังสามารถเขียนเพลงเองได้ด้วย สำหรับวง H ไฮคี นี้นะครับจะเตรียมเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ